สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเป็นไงกันบ้างครับเกี่ยวกับเมื่อวานบอกเลยว่าสดชื่นเดียวหรือว่าหน้าช่องผมผมก็ค่อนข้างยับพอสมควรเดี๋ยววันนี้พี่ตี๋ขอมาแก้มือครับอันนี้ก็เป็นผลงานของเมื่อวานครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่ติดตามหน้าไลฟ์สดของผมเมื่อวานนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสดชื่นกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ตามนะครับก็ชุดโครงการสามแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าสดชื่นเดี๋ยวเรามาดูผลงานของวันนี้กันบ้างอย่างทางด้านคู่แรกก็เป็นเป็นบอลถ้วยนั่นเองอ่าทางด้านคาราบักครับรับการมาเยือนของทางด้านเฮลซิงกินั่นเองอันนี้ก็เป็นบอลถ้วยยูโรปาลีกนั่นเองจะเตะกันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าตามเวลาบ้านเราทางด้านคาราบักก็เปิดเรทมาให้ดูดีกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า เกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเกมนี้คาราบักการเล่นในบ้านของเขาก็ถือว่าฟอร์มดีมากแล้วผมก็เชื่อว่าเกมนี้มีครึ่งแรกมีประตูแน่นอนแล้วก็ผมให้ติดกำแพงสูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีไปดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัวอ่าสำหรับคู่แรกในวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ให้มองไปที่คาราบักได้เลยนะสำหรับเจ้าบ้านของเราแล้วขออนุญาตติดดาวด้วย อ่าไปสามดาวแล้วก็มาดูที่คู่ที่สองเลยครับทางด้านโมสตาร์พบกับทางด้านเบดาบิกนั่นเองก็จะเตะกันเวลาตีสองตามเวลาบ้านเราอ่าก็จะเป็นบอลถ้วยยูโรปาลีกเช่นเดียวกัน ทางด้านโมสตาร์เปิดเรทมาให้ดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บอกเลยว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับทางด้านเบดาบิกเองถือว่าบอลถ้วยยังไงเกมนี้เขาต้องเอาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นบอลสไตล์บุกอยู่แล้วครับสำหรับทางด้านเบดาบิกแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างเบดาบิกมีโอกาสชนะแน่นอนหรือว่าเก็บชัยชนะแน่นอนไม่ต้องคิดเยอะเลยครับแล้วก็ขออนุญาตติดดาวด้วย อ่าสำหรับทางด้านเบดาบิกครับแล้วก็เรามาดูที่คู่ที่สามกันดีกว่าทางด้านอามัดครับอ่า อันนี้ก็เป็นลีกทางด้านรัสเซียขับนะครับทางด้านอามัดกอสนี่ เปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้านบันดิกาเองถือว่าค่อนข้างสนใจเพราะว่าเกมนี้ทางด้านก็จะเตะเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราทางด้านกอสนี่หรือว่าอามัดนั่นเองเปิดเลทมาให้ดูดีกว่าที่ปอปาสองตัวหรือว่าปอปาตากลมเองหรือว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างสนใจเพราะว่าเกมนี้ทางด้านอามัดอยู่อันดับที่สิบของตารางส่วนทางด้านบันดิก้าเองก็อยู่อันดับที่สิบสองตารางเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะเพราะว่าเกมนี้มันก็ต้องเปิดเกมแรกกันแน่นอนสำหรับคู่นี้ผมให้มองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลาเก้าสิบนาทีได้เลยค่อนข้างน่าสนใจ มาดูที่คู่ที่สี่นะครับทางด้าน ที พี เอส ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านจีวาร์คิล่าเองอ่าอันนี้ก็จะเป็นลีกทางด้านฟินแลนด์ดิวิชั่นสองครับบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเกมนี้ทางด้าน ที พี เอส อยู่อันดับที่ห้าของตารางส่วนทางด้านจีวาร์คีล่าก็อยู่อันดับที่สิบสองของตารางบอกเลยว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเกมนี้ทางด้าน ที พี เอส เปิดเรทมาให้ดูดีกว่าที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูแรงจูงใจกันบ้างสำหรับคู่นี้ครับบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่าคู่นี้ผมมองว่าเกมนี้ทางด้าน ที พี เอส ภาพรวมแล้วถือว่า สิบเอ็ดเกมหลังสุดมีหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนั้นแล้วก็สิบเกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยครับถือว่าฟอร์มดีมากแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ ที พี เอส ไปได้แน่นอนไม่ต้องคิดเยอะเลยครับอ่าถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของวันนี้กันบ้างครับทางด้านอัพตูเรดิ้งเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้านกินดาวิกนั่นเองอ่าอันนี้เป็นลีกไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งจะเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเราทางด้านอัพตูเรดิ้งครับเปิดเรทมาให้ดูดีกว่าที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับทางด้านอัพตูเรดิ้งเพราะว่า เกมนี้ครับเขาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางส่วนทางด้านกินดาวิกอยู่อันดับที่เก้าของตารางบอกเลยว่าหัวตารางกับกลางตารางมาเจอกันแบบนี้ยังไงก็ต้องใส่กันยับแน่นอนแล้วคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปทางด้านอัพตูเรดิ้งได้เลยแล้วก็แรงจูงใจตอนนี้บวกกับการเล่นในบ้านของเขาถือว่าฟอร์มดีมากเลยครับสำหรับทางด้านอัพตูเรดิ้งอ่า แล้วก็แล้วก็ที่สูงแรกในวันนี้ผมจะให้เป็นทางด้านโมสตาร์เอง โมสตาร์ตัวแรกครับตัวที่สองก็จะเป็นทางด้าน ที พี เอส นะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นทางด้านอัพตูเรดิ้งนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับคู่นี้ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ทุกคนโชคดีแล้วก็เพื่อนๆพี่ท่านใดครับไม่อยากพลาดแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ตามไปที่หน้าช่องโปรไฟล์หรือว่าคลิกลิงก์มาก็ได้สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีอ่าพี่ตี๋ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าเองสวัสดีครับ